ค่ะก็ขอขอบคุณน้องนะคะที่แนะนำพี่นะคะแล้วก็ ในวันนี้เนี่ยนะคะที่จะมานำเสนอเนี่ยตอนแรกที่ได้รับหัวข้อมาก็จะเป็นเรื่องของ มาตรวิทยาเพื่อเทคโนโลยี ในด้านอนาคตแล้วก็เกี่ยวข้องกับ Future Food ด้วยนะคะก็เลยคิดหัวข้อกันว่าเราสิ่งที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะคะขอให้ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องการทำงานของกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพฝ่ายมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพนะคะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่และแนวทางการยกระดับการพัฒนาการตรวจสอบการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหารด้วยเทคนิคทางชีวโมเลกุลเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ ถ้า พูดได้เห็นภาพกันมากๆง่ายๆเนี่ย สมมุติว่าเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะเวลาเราเลือกที่จะซื้อ ลูกชิ้นเนื้อเนี่ย เรามั่นใจได้ยังไงเราบอกเราหยิบถุงขึ้นมา1ถุงแล้วบอกว่าเรากำลังซื้อลูกชิ้นเนื้อวัวอยู่เรามั่นใจได้ยังไงคะว่าอันเนี้ยคือลูกชิ้นเนื้อวัวจริงๆนะคะหรืออย่างเช่นถ้าในฉลากระบุไว้ว่ามีเนื้อวัว 98% เป็น เนื้อสัตว์อื่นๆ 2% เรามั่นใจได้ไงว่า 98% อันนั้นเนี่ยเป็นส่วนผสมของเนื้อวัวจริงๆนะคะเพราะว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราดูไม่ออกเลยถูกไหมคะหรือเวลาที่เราบอกว่าเราซื้อไส้กรอกไก่ ผสมเนื้อหมูเรายังไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนผสมที่เกิดจากเนื้อไก่กับเนื้อหมูจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นการตรวจวัดทางชีวโมเลกุลเนี่ยเป็นการตรวจวัดทางด้าน DNA ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคที่จะต้องมีสิทธิ์ที่จะทราบได้ว่าสิ่งที่ท่านบริโภคเข้าไปหรือสิ่งที่ท่านเลือกเข้าไปเนี่ยคืออะไรบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นงานตรงนี้เป็นงานที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะทีนี้เนื้อสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความหลากหลายถูกไหมคะ การตรวจวัดทางด้าน DNA หรือการตรวจวัดทางชีวโมเลกุลเนี่ย เป็นการตรวจวัดที่มีความจำเพาะนะคะเป็นการตรวจวัดที่มีความจำเพาะเพราะว่าการตรวจวัดทางด้าน DNA เนี่ยเป็นการ identify เป็นการบ่งบอกจำแนกชนิดของเนื้อสัตว์โดยอาศัย DNA หรือยีนนั่นเองถูกไหมคะแต่ challenge มันมี challenge หลายๆองค์ประกอบด้วยกันนะคะก็คืออันที่หนึ่งคือการเลือกยีนในการตรวจวัด การเลือกยีนในการตรวจวัดที่บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นเนื้อหมูตรงนี้เป็นเนื้อวัวตรงนี้เป็นเนื้อไก่ตรงนี้เป็นความยากนะคะ อันที่สองก็คือว่าการสกัดนะคะเวลาเราสกัด DNA เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามี DNA อยู่10แล้วสกัดออกมาจะได้ DNA 10มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะงานทางด้าน DNA เนี่ย มี DNA อยู่10สกัดออกมาอาจจะเหลือเพียงแค่1หรือว่าไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น challenge ที่สำคัญ challenge อีกอันนึงก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตรวจวัดทางด้าน DNA เนี่ยนะคะ หน่วยที่เราวัดได้เนี่ยมันรายงานออกมาเป็น copy number ซึ่ง เราไม่คุ้นหูกันถูกไหมคะรายงานออกมาเป็น copy number เนี่ย copy number เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ copy number เนี่ย มันไม่ใช่ SI unit ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น challenge ที่สำคัญของงานทางด้าน bio ตอนนี้ก็คือทำยังไงที่จะสามารถลิงก์หรือพยายามที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างการรายงานผลออกมาเป็น copy number ไปสู่ mass fraction ซึ่งเป็น SI unit นะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าการตรวจวัดการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหารด้วยเทคนิคทางชีวโมเลกุล หรือการตรวจวัด DNA เนี่ยภาพรวมมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราพูดถึงภาพรวมละทีนี้เรามาพูดถึงเทคโนโลยีที่เข้ามา support การตรวจวัดทาง DNA ของเรานะคะ ตอนนี้เครื่องมือหลักๆของทางกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยนะคะ ก็คือมีอยู่ 2 ตัวหลักๆ เราเรียกว่า qPCR หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ Digital PCR ความแตกต่างอยู่ตรงไหน เราได้ยินบ่อยๆนะคะ qPCR เนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า Real Time PCR หรือ คำว่า PCR เนี่ยย่อมาจาก Polymerase Chain Reaction ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยคือการเพิ่มปริมาณจำนวน DNA นะคะ การเพิ่มปริมาณจำนวน DNA จนถึงระดับที่เราสามารถตรวจวัดได้ งานทางด้านชีวโมเลกุลเป็นงานที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ เป็นงานที่ปริมาณน้อยมาก แต่เราจะต้องเพิ่มปริมาณของเขาขึ้นมา เพื่อให้เรามีความสามารถในการที่จะตรวจวัดได้ ทีนี้ความแตกต่างระหว่าง qPCR กับ Digital PCR คืออะไร ความแตกต่างระหว่าง qPCR กับ Digital PCR นะคะ qPCR เนี่ยเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมใช้กันมานานมากกว่า 10 ปีแล้ว ข้อแตกต่างของ qPCR กับ Digital PCR ก็คือ qPCR เนี่ย ไม่ยังเป็นการตรวจวัดเชิง qualitative หรือเป็นการตรวจวัดเชิงคุณภาพ ถามว่าสามารถตรวจวัดแบบเชิงปริมาณได้ไหม ตรวจได้นะคะ แต่ qPCR เนี่ยคุณต้องใช้ standard คุณต้องมี standard ทีนี้ งาน standard ทางด้าน bio เนี่ยไม่ได้มีทุกตัว และการผลิตแต่ละตัวเนี่ยยาก นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อด้อยอันนึงของเทคนิค qPCR ก็คือต้องมี standard ในการ quantify หรือการหาค่าออกมาในเชิงปริมาณ ทีนี้เทคโนโลยีตัวใหม่ที่เราเอาเข้ามาใช้เรียกว่า Digital PCR ตัว Digital PCR ตัวนี้ ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถวัดปริมาณ DNA ได้ในปริมาณต่ำๆและสามารถรายงานผลได้โดยตรง หมายความว่าสามารถนับจำนวนได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องอาศัย standard นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคโนโลยีหลักเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่ทางกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยเอามาใช้ในการเข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัด ใช้ในการพัฒนาวิธีการวัด แล้วก็ใช้ในการผลิต TRM นะคะ ทีนี้ เราพูดถึงความสำคัญของการตรวจวัดทางด้าน DNA แล้ว ต่อไปเราพูดถึง เทคโนโลยีที่เราใช้ในการตรวจวัดทางด้าน DNA แล้วกิจกรรมที่เรามีอยู่ล่ะ เพื่อเป็นการยกระดับการตรวจสอบการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหารนะคะ เราก็กิจกรรมที่สำคัญอันหนึงก็คือการเข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดระหว่างประเทศนะคะ กลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยได้เข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัด ระดับต่างประเทศเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ ตรงนี้เราเข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดไปเพื่ออะไรคะ เพื่อ KPI อันนั้นเก็บไว้ในใจนะคะไม่ใช่เพื่อ KPI แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการแสดงศักยภาพและเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับห้องปฏิบัติการทดสอบต่างๆ ในประเทศไทยรวมไปถึงต่างประเทศด้วยได้เห็นถึงความสามารถของเรานะคะว่าเรามีศักยภาพและเรามีความสามารถในการ ทดสอบเรามีความสามารถในการวัดทางด้านชีวโมเลกุล ทีนี้ เราจะใช้pattern เดิมๆไม่ได้นะคะว่าเรามีความสามารถทางด้านการวัดโดยการเข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัด ในหลายรูปแบบทีนี้มันจะดีขึ้นไหมถ้าเราเป็นเจ้าภาพในการเปรียบเทียบผลการวัดระดับ ต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นอันนึงของเราก็คือเราได้มีความร่วมมือกับสถาบันมาตรตุรกีนะคะ เป็นเจ้าภาพ เปรียบเทียบผลการวัด CCQM K86D P113 Quantification and Fractional Abundance Genomic DNA Extracted from Protein Matrix นะคะอันนี้เราเป็นเจ้าภาพร่วมกับอุเมะ หรือสถาบันมาตรทางตุรกี โดยที่เราแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยซึ่งเป็นส่วนนี้เนี่ย NIMT กลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยได้รับผิดชอบทั้งหมดเลยนะคะรับผิดชอบตั้งแต่ขั้นตอนของการเตรียมตัวอย่าง รับผิดชอบตั้งแต่ขั้นตอนของการวิเคราะห์ รับผิดชอบตั้งแต่ขั้นตอนของการส่งตัวอย่างไปยังประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็ รับผิดชอบในส่วนของการวิเคราะห์ผลการทดลองที่นิมต่างๆ ส่งผลกลับมา ตอนนี้เนี่ย งานชิ้นนี้เนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2021 และในปี 2022 ตอนนี้เนี่ยนะคะ สถาบันมาตรต่างๆเนี่ยได้ส่งผลกลับมาแล้วก็อยู่ที่สถาบันอยู่ที่กลุ่มงานของเราจะวิเคราะห์แล้วก็เขียน draft A ออกมา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความภูมิใจของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราสามารถเป็นเจ้าภาพแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาวิธีเป็นแล้วก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเปรียบเทียบผลการวัดระหว่างประเทศนะคะ ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามองจากภาพของ World Map ที่โชว์ให้เห็นตรงนี้จะโชว์ให้เห็นอะไรคะโชว์ให้เห็นว่าการเข้าร่วม CCQM ครั้งนี้เนี่ยมี 11 ประเทศทั่วโลกรวมไปจนถึง NIMT ด้วยนะคะ ถ้าเรามองภาพอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราแสดงให้เห็นเลยว่ามันครอบคลุม CCQM ครั้งนี้ประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยมันครอบคลุมเกือบ ครบทุกทวีปทั่วโลกนะคะ มาฝั่งอเมริกาใต้ ก็เป็นโคลอมเบียนะคะแล้วก็มีบราซิล ซึ่งประเทศบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่มีการส่งออกอาหารประเภทเนื้อสัตว์ในกลุ่มอาหารฮาลาลเนี่ยสูงนะคะ ในกลุ่มของทวีปยุโรปก็จะเป็น LGC กับประเทศอังกฤษที่เข้าร่วมนะคะแล้วก็มี BVL ของเยอรมัน แล้วก็มี NIP ของสโลเวเนียนะคะ แล้วก็มีอูเมะของตุรกี ในส่วนของทางด้านฝั่งเอเชียเองเนี่ยก็จะมีรัสเซียที่มาเข้าร่วมนะคะ แล้วก็จะมีNIM China มีคริสจาก Korea แล้วก็มีNIM ออสเตรเลีย รวมทั้งประเทศไทยที่เราเป็นเจ้าภาพเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นภาพอันนี้แสดงให้เห็นว่า ปัญหาอันนี้ปัญหาการตรวจสอบการปนเปื้อนของอาหารของเนื้อสัตว์ในอาหารเนี่ยเป็นปัญหาที่ ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะมีประสบปัญหาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเพราะว่าการที่จะเป็นเจ้าภาพ CCQM ได้เนี่ยนะคะ หนึ่งที่สำคัญเลยคือเราจะต้องแสดงศักยภาพในการตรวจพัฒนาวิธี แสดงความสามารถของเราในการเข้าร่วมผลจากการเข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป็นตัวช่วยให้เขา ยอมรับเราในฐานะเจ้าภาพสองก็คือ ตัวหน่วยวัดที่เราเลือกเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยวัดที่มันมีความสำคัญจริง ๆ แล้วก็ 3 ก็คือจำนวนของประเทศที่เข้าร่วมการวัดเนี่ยจะต้องมีนัยสำคัญจึงทำให้เกิด CCQM ครั้งนี้ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้อยากจะเล่าคร่าวๆถึง process ของการ ผลิต TRM หรือ Thailand Reference Material ที่ใช้ในการตรวจสอบ การปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหารเนี่ยนะคะ มันเรื่องของการเตรียมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เรามีเนื้อสัตว์แบบบรรจุใส่ขวด แล้วก็เอาไปขายมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ งานทางด้าน bio เนี่ยเราทราบดีว่าอันนี้เราใช้สำหรับการตรวจสอบการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวอย่างแต่ละตัวอย่างที่เราเตรียมจะต้องไม่มีการปนเปื้อน จะต้องไม่มี contaminate นะคะ cross ระหว่างเนื้อสัตว์ด้วยกันเอง อันนี้เราพูดถึงเพียงแค่ตัวอย่างของเนื้อเพียงแค่ 2 ชนิดนะคะ ตอนนี้เราพูดถึงเนื้อหมูในเนื้อวัวนะคะ เราเตรียมแบบไหน เราเตรียมทั้งแบบกลุ่มของ matrix เราเตรียมในกลุ่มของ solution นะคะ ในกลุ่มของ matrix เนี่ยถ้าเล่าคร่าวๆเนี่ย อุปกรณ์ทุกชนิดที่เราใช้เนี่ยนะคะ มันจะต้องมีการแยกชัดเจนระหว่างเนื้อหมูกับเนื้อวัว ห้องปฏิบัติการห้องเครื่องชั่งต่างๆ จะต้องมีการแยกกันอย่างชัดเจน เพราะว่าเราไม่สามารถให้มันเกิดการปนเปื้อนหรือ cross contamination ระหว่างเนื้อสัตว์แต่ละชนิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างมีรายละเอียดมีขั้นตอนที่ยุ่งยากพอสมควร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเตรียม ในเรื่องของ matrix เนี่ยคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าหลังจากที่เอาไปใช้เนี่ยสกัด DNA แล้วเนี่ยยังจะมีปริมาณ DNA มากเพียงพอที่ ผู้ห้องปฏิบัติการจะนำไปใช้เนี่ย สามารถนำไปใช้ได้นะคะนี่คือในกลุ่มของ matrix ในกลุ่มของ DNA solution เองเนี่ยเราจะต้องมั่นใจว่า DNA ที่เราสกัดออกมาได้หรือ DNA ที่เราเตรียมเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากพอ มีคุณภาพมากพอ และมีปริมาณ concentration ที่เราเตรียมเนี่ยเพียงพอสำหรับลูกค้านะคะ นอกจากนั้นแล้วแน่นอนเราก็ต้องผ่านขั้นตอนของ ตรวจสอบในเรื่องของ homogeneity หรือ stability ตามหลักการของระบบประกันคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นการแนวทางยกระดับที่กลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพมี อันที่หนึ่งก็คือเราเป็นเจ้าภาพเปรียบเทียบผลการวัดถูกไหมคะเราเป็นเจ้าภาพ อันที่สองก็คือเราผลิต TRM นะคะ เราให้การบริการในเรื่องของการพัฒนาวิธีการวัด ทีนี้เราจะยกระดับยังไง ในเรื่องของการพัฒนาวิธีเนี่ยเรายกระดับโดยการเรามีระบบประกันคุณภาพนะคะเราได้ระบบประกันคุณภาพ ISO IEC 17025 นะคะส่วนของ reference material เนี่ยเราได้ ISO 17034 นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังทำหน้าที่ นะคะเปิด proficiency testing หรือจัดให้เกิด PT ขึ้น ซึ่งเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยทางกลุ่มงานเองเนี่ยได้มีโอกาสที่จะจัดงาน PT แต่เมื่อ 3 ปีที่แล้วนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยยังตรวจในเชิง qualitative นะ ยังตรวจอยู่ในเชิงคุณภาพ แต่ณปีนี้เนี่ยที่เราจัดให้มีการตรวจวัดเชิง quantitative หรือเชิงปริมาณเนี่ยเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะอะไรคะเพราะว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยเปิดใจนะคะเปิดใจที่จะวัดในเชิงปริมาณ ซึ่งมีนัยสำคัญมากนะคะซึ่ง ถือได้ว่าทางกลุ่มงานเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราทำสำเร็จละที่ให้ห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเปิดใจที่จะมีการวัดแบบเชิงปริมาณ นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยใน section ต่อไปตอนนี้เรา ขอพูดอีกนิดนึงว่าในส่วนของ Thailand Reference Material ในส่วนของการตรวจ เนื้อสัตว์ในอาหารเนี่ยนะคะทางกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยเราทำได้อย่างครบวงจรแล้วนะคะเราสามารถผลิต TRM ได้ทั้งในกลุ่มของ raw material ในกลุ่มของ matrix ในกลุ่มของ solution แล้วก็ในกลุ่มของ processed food ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยครบวงจรแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นการตรวจการปนเปื้อนของ DNA เนื้อหมูเป็นหลักนะคะ DNA เนื้อหมูในเนื้อวัว ทีนี้step ต่อไปที่ทางกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพสามารถทำได้คืออะไร เรายังมีงาน CCQM ร่วมกับสถาบันมาตรตุรกีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ capability on identification of species นะคะ อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าการปนเปื้อนของเนื้อสัตว์ในอาหารเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เนื้อหมูในเนื้อวัว มันยังมีเนื้อไก่ เนื้อแพะ เนื้อม้า หรือเนื้อชนิดอื่น ๆ ที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ทราบได้ถูกไหมอย่างมองด้วยตาเปล่าเราไม่ทราบได้ว่ามันเป็น อาหารที่มีการปนเปื้อนเพราะฉะนั้น step ต่อไปที่ทางมว ทางกลุ่มงานจะทำก็คือเรื่องของการบ่งแยกหรือจำแนกชนิดของเนื้อให้ได้นะคะว่าเนื้อชนิดนี้เป็นชนิดไหน ซึ่งถือว่าเป็น challenge ที่สำคัญของทางกลุ่มงานมาก เพราะว่าอย่าลืมอย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องหา specific gene ในการตรวจสอบ การวัด ของเนื้อแต่ละชนิดให้ได้นะคะ แต่เราคิดว่างานนี้มันเป็นงานที่ทำให้เราเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับแลบห้องปฏิบัติการทดสอบต่างๆ ทั่วประเทศได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ฝ่ายมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพขอขอบคุณสถาบันมาตรวิทยาที่ให้การสนับสนุนนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมเปรียบเทียบผลการวัดแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพในการเปรียบเทียบผลการวัดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะให้ lab testing ต่างๆซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า 24 ปีเนี่ยเปิดใจที่จะยอมรับกับห้อง กลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพนะคะแต่ณวันนี้เนี่ยกลุ่มงานวิเคราะห์ชีวภาพเนี่ยฝ่ายมาตรวิทยาเคมีและชีวภาพได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการทำงานของเราที่ผ่านมาเนี่ยสามารถทำให้ห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเปิดใจแล้วก็ยอมรับที่จะให้ทางกลุ่มงานเนี่ยเข้าไป support และช่วยเหลือแล้วก็ เราหวังว่าในงานต่อๆไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้ห้องปฏิบัติการทดสอบ มีความแข็งแกร่งในเรื่องของการ วัดทางด้าน DNA โดยเฉพาะในกลุ่มของอาหารค่ะขอบคุณค่ะ